ไปได้น้ำหอม Enchant มาค่ะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่น Signature Signature เนี่ยจะเปิดด้วยความเป็นกลิ่นมิ้นท์นะคะ แล้วก็มีกลิ่นเกรปฟรุตนะ แล้วก็เลมอน pink pepper จะให้ความรู้สึก สะอาดสะอาดมาก่อนเลยอันนี้เราฉีดใส่ทิชชู่ แล้วก็มีกลิ่นของความเป็นขิงนะคะ nutmeg เนาะ ลูกจันนะคะ jasmine แล้วก็ Iso E Super อืมทำให้ได้ความแบบ สดชื่นเปิดมาเลยอะเพื่อนๆ base note เขาอะจะมีความซับซ้อนนะ จะเป็นแบบ sandalwood white musk นะคะ labdanum patchouli ไม้ซีดา ตัวเนี้ยคือถ้าผู้ชายฉีดจะให้ลุคผู้ชายเท่ๆ สดชื่นสดชื่นเลยค่ะ แล้วเขาจับคู่มาพร้อมกับอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ Black Mood นั่นเอง ตัวเนี้ยคือเขาจะเป็นโทนกลิ่นของเป็นของความสดชื่นเช่นเดียวกันนะคะ เป็นกลิ่นลูกแพร ส้มแมนดาริน pineapple apricot middle note เป็น jasmine woody magnolia lily of the valley นะคะ แล้วก็ bottom note ก็จะเป็น เอ่อ woody เหมือนกัน sandalwood แล้วก็ balsamic คือเป็นการจับคู่ที่ลงตัวมาก ตัวนี้จะเหมาะสำหรับผู้ชายที่อยากได้ความแบบสดชื่น เท่ๆ ใช้ในวันสบายๆ อันนี้ก็คือจะฉีดไปแบบ อืม ฉีดไปในวันที่อยากจะได้แบบอยากได้ความน่าเชื่อถืออะทำงานอะอืม ฉีดตัวนี้ได้นะคะ สองตัวเนี้ยหอมทั้งคู่เลยค่ะ ราคาดีด้วยนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วย เพื่อนๆลองจิ้มดูที่ตะกร้าแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ ของ Enchant ค่ะ